รับรับหน่อย
โอเค แอดนะคุณเอ้ยลุงแอดลุงแอดลุงแอด โอเค
เห็นไหมเรารอคนนิดนึง เมื่อกี้มีแต่คนถามว่าเมื่อไหร่หมากจะมาเมื่อไหร่หมากจะมา
เอ้ย มาแล้ว
อืม
มาแล้วครับ นี่ไลฟ์แล้วเหรอ
หมากว่าพี่ไรยัง
<laughs> เอา สวัสดีครับหมากนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่
เออ
ช่องสามนะครับ
เออ
วันนี้มาซ้อมเพลงครับผม
เออ
เออวันนี้มาซ้อมวันนี้
เออเปิดเองด้วย
เออ <laughs> นี่หน้าใครเป็นหน้าใครเนี่ยหน้าพี่หรือหน้าผม
หน้าหมากดิ
โอเค
ไล่หน้าพี่ใครก็จะมาดูพี่วะ
ลุงแอด
เพิ่งผ่านวันสำคัญของคุณไป
โอ้
อายุครบ สิบแปดปีบริบูรณ์
<laughs> ยี่สิบครับผมเอายี่สิบแล้วกัน <laughs> ใช่ใช่เพิ่งผ่านไปครับผม
อืมเป็นไงบ้างครับได้ข่าวว่าไปบริจาคเลือดมาด้วย
อ่าใช่
อืม
ก็จริงๆแล้วช่วงนี้ก็ ถ่ายมีถ่ายอยู่ครับถ่ายหนังอยู่นะก็ก็เลยเอ่อ
อืม
ก็เลยไปหาวันไปบริจาคเลือดก่อนก่อนวันเกิดจริงๆอะไรเงี้ย
อืม อืม
ซึ่งก็ไปที่ Emporium
อืม
เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยคนน้อยแล้วก็
อืม
ผมได้ยินข่าวมาว่าว่าเกิดไฟไหม้ที่ที่ห้องเก็บ
เออใช่ใช่ใช่
เลือดอะไรสักอย่างใช่ป่ะ แล้วก็เราก็สูญเสียเลือดไปมั้งก็ก็ก็เรื่องในโอกาสนี้ก็อยากเชิญชวนทุกคนนะถ้าใครพร้อมก็ไปได้นะครับผม
อืม อืม แฟนคลับหมากก็ต้อง แบบว่าเหมือนหมากก็คือต้องไปช่วยกันบริจาคเลือดเพราะเติมเต็ม
ช่วย <laughs> ใช่
ให้กับธนาคารเลือดเขาซะหน่อยใช่ไหม
ธนาคารเลือดใช่ใช่ต้องต้องต้องช่วยเหลือกันนะเนาะ
อืม
ครับผม
ซึ่งหมากก็บริจาคไปประมาณสิบถุงเท่านั้นเอง
ที่ <laughs> อยากจะบอกว่าตอนไปบริจาค
เออ เออ
เลือดไม่ไหลจ้ะ
ทำไมอ่ะ
แบบอยู่ดีๆพยาบาลก็อยู่ดีๆเจาะเลือดตอนแรกก็ไหลสักพัก
เออ เออเออ
ไม่ไหล
เออ
ไม่อยู่ดีๆหลุด
เออ
หมายถึงไม่ใช่หลุดมันหยุดมันหยุดไหล
เออ
พยาบาลก็ต้องมาช่วยรีดช่วยแบบปั๊มอะไรอย่างงี้
เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะคุณมีอาคมไงคุณเล่นเป็นขุนแผนคุณมีอาคมไง
เพราะอะไร <laughs> ใช่แทงไม่เข้า
แล้วมันไม่ไหลนานว่าเขาทำไงกว่ามันจะไหลอ่ะ
ใช่ใช่เขาก็ช่วยกันครับมันก็แบบเขาบอกว่าไหลออกน้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าร่างกายเราสุขภาพแข็งแรงมาก
อืม อืมฟิตเปรี้ย
เออ ฟิตเปรียน่าจะเจาะไปโดนกล้ามมากกว่า
อื้อหือ
<laughs> เออ ครับ
แล้ววันนี้มาทำอะไรที่ช่องเนี่ยเห็นเห็นโลโก้ข้างหลังไหม
อะไรฮะ อ๋อห้าสิบห้าปี New Energy นะครับผมสโลแกน
เออ งานฟุตบอลปีนี้
ของ งานฟุตบอลปีนี้นะครับ New Energy ก็คือพลังงานใหม่ๆนะครับผมก็จะได้เห็นน้องเด็กหน้าใหม่ๆนะครับผมแล้วก็โชว์ใหม่ๆนะครับอ่า
อืม เออ เออ แล้วก็โชว์ที่แบบเด็ดๆมากๆสำหรับคุณหมากปริญ
โชว์เนี่ยเราจัดเต็มมันทุกปีอยู่แล้วอย่างที่ทุกคนเคยเห็นนะครับทั้งเตะบอลทั้งโชว์ทั้งร้องเพลงนะฮะโอ้โหนั่นแหละฮะก็ทุกคนก็คงต้องเตรียมตัวกันมาอย่างดีเนาะ
เออ อืม เออ
สำหรับอ่าสำหรับตัวนักนักแสดงเองด้วยแล้วก็สำหรับตัวคุณผู้ชมที่จะไปดูด้วยนะครับ
เออ อืม
อืม
แล้วหมาก spoil โชว์ของหมากหน่อยว่ามันจะแบบหืมมันจะสนุกมันจะแบบว่าเร้าใจมันจะแบบต้องลุกขึ้นมาเต้นมากน้อยแค่ไหน
ต้องบอกเลยว่าถ้า เห็นผม หรือว่าเห็นโชว์ผมเนี่ย
อืม
ขยับลุกขึ้นยืนได้ละมันต้องโยกไปตามนะฮะ
อืม อืม
เพราะว่าเราจะโยกเต็มที่เลยถ้าวิ่งไปวิ่งไปหาได้หน้าหน้าสแตนอะไรเงี้ยผมจะวิ่งไปเลย
เออ มันวิ่งมันถึงต้องโดดโดดเลยใช่ไหมงานเนี้ย
เออ มันต้องโดดเลยมันต้องโดดเลยใช่ใช่มันต้องระเบิดพลังบอกแล้วว่า New Energy ครับผมเรามากับความร้อนแรงครับ
อืมซึ่งเมื่อกี้เราก็ไปซ้อมร้องเพลงมาแล้ว
ใช่มันมาก
<laughs>
มันมากมันมากโยกแบบโยก
เออ
นี่ใช่
ถ้าอยากเห็นว่าหมากโยกมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวติดตามรายการสีสันบันเทิงได้เพราะหมากโยกแบบเละเทะไปแล้ว
<laughs> หัวเละไปหมดแล้วเนี่ยหัวเละไปหมดนี่เสียงก็แบบเหลือแค่นี้นะ
เออ เออ
เออ
ทำไมอะทำไมแบบว่าดัดผมมาขุนแผนเขาต้องดัดผมด้วยเหรอครับ
เปล่านี้ตามใจดัดตามใจ
<laughs>
<laughs> ต้อนรับซัมเมอร์ฮะ
เออเออเออ
ใช่ สำหรับสำหรับคุณแผนก็ กำลังถ่ายทำอยู่ครับผมก็มันก็
อืม
เซ็ตผมไม่
มีคนถามว่ามีโชว์กับคิมหรือเปล่าเราไม่บอกหรอก ไม่บอกนะ
เออ ไม่บอกไม่บอกโชว์กับใคร
อืม
โชว์อ่ะมีโชว์อยู่แล้วแต่ว่าโชว์กับใคร
เออ
ต้องไปถ่ายกันเอง
เออ
ไปเจอกันที่งาน ครับ
มีคนถามว่าเสียดายจังค่ะไม่ได้เห็นพี่หมากแบบว่าได้ไปเตะบอลเลย
น้องๆในช่องอะเต็มไปหมดเลยเราก็เออให้พื้นที่น้องไป
อืม เออ
วิ่งเล่นกัน
<laughs>
<laughs> ไปปล่อยแรงกันไปปล่อย new energy ไง เออเราก็เราสำหรับเราเป็น
เออใช่ไหม
save energy นะ <laughs> ต้อง save นิดนึง
เออช่วงนี้ต้อง save นิดนึง <laughs>
ครับ
แต่รับรองว่าถึงแม้ว่าจะไม่ได้เห็นอยู่ในสนามบอลแต่ว่างานโชว์ของเรามันก็ไม่ธรรมดา
ใช่ใช่
แฟนๆที่เข้าไปนั่งรอหมากได้จะได้เห็นหมากในการโชว์ที่แบบโอ้โห
โอ้โหแน่นอนคงงงไปเลยอ่ะเพราะว่า
เออ เออ
ไม่ได้ทำบ่อยๆอันนี้อาจจะเป็นแบบ นานๆทีอ่ะโชว์อย่างนี้โชว์อย่างนี้ใช่
เออ เออ อ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้ มันจะมีคนถามว่าถ้าอยากจะมาที่งานน่ะ
ครับ
แล้วมันยังไม่มีบัตรมันต้องยังไงนะหมากบอกได้ไหม
ถ้าไม่มีบัตรคุณไม่ต้องกลัวเลยครับถ้าใครอยากมานะฮะมารับบัตรได้ที่กองอำนวยการครับผม
อืม
สิบโมงฮะ <laughs> สิบโมงครับ
<laughs> เออ
ลุงแอดเขาบอกสิบโมงนะครับอย่าลืมนะสิบโมงไปที่กองอำนวยการก็คือที่สนามสุพัชลาไสยนะครับผมถ้า
ใช่ เออ
ใครไม่มีบัตรก็ไปรับที่นั่นได้เลยนะครับ
ให้ย้ำว่าไงครับให้ย้ำว่ามันไม่มีแล้วครับ
ย้ำครับไม่มีบัตรขายฮะมีแต่บัตรแจกฟรีครับผมใครอยากเข้าไปไปที่งานแล้วไปเจอกันที่ที่งาน
เออ เออ เห็นใครขายตีมือเลยอ่ะ
<laughs> เอาไหมเดี๋ยวไปคุยหลังไมค์
<laughs> หมากมีอยู่เยอะ
ซื้อที่ผม ล้อเล่นล้อเล่นฮะเออก็ไปดูกันผมว่านักแสดงหรือว่าดาราที่คุณชื่นชอบปีนี้ก็ต้องจัดเต็มกันแน่นอนนะครับ
เออ อืม แล้วแล้วได้แบบว่างานโชว์ครั้งเนี้ยได้มีการคุยกับคิมกับแบร์กับย่าไหมว่ามันยังไงนะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นครับตื่นเต้นเพราะว่าปีนี้ก็
อืม
รู้สึกว่ายังไงอ่ะ มันมันเหมือนหายไปนานเหมือนกันนะ
อืม
จริงๆก็ไม่นานอ่ะแต่ว่ารู้สึกแบบเอออยากทำอะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม อืม
อืม
อ่ะเราคุยเรื่องฟุตบอลไปแล้วเรามาอัปเดตเรื่องงานกันดีกว่าตอนเนี้ย
ได้
ที่เราคุยกันว่าแบบเจาะเลือดก็ไม่เข้าเพราะคุณมีอาคมอ่ะหนังของคุณไง
วันทองนะครับก็เป็นกับน้องกัฟไงน้องกัฟ
อืม อืม
ครับผมกับน้องอิงนะครับผมก็ตอนนี้ถ่ายไปได้
อืม
ครึ่งหนึ่งแล้ว
อืม
ครับผมก็ราบรื่นดีตอนนี้ก็น่าจะได้ชมกันปีหน้า
อืม
ครับก็เป็นละครเอ้ยไม่ไม่ใช่เป็นหนัง
อืม
เอ่อแบบแฟนซีย้อนยุคนะฮะ
อืม ก็ไม่รู้ว่าคุณแผนแบบว่าในเวอร์ชันนี้มันจะแบบโคตรหล่อขนาดไหน เออ
<laughs> อย่าให้พูด
มีการถอดเสื้อโชว์ไหมถอดเสื้อโชว์ไหม
โอ้ยหนังย้อนยุคมันต้องอยู่แล้วถอดเสื้ออยู่แล้วแล้วก็
เออ
เอ่อคุณจะได้เห็นภาพลักษณ์ใหม่ของขุนช้างด้วย อ่าเป็นยังไงนะฮะ
เออ เออ
ก็ภาคนี้ก็สลับกันนะฮะขุนช้างก็จะผอมขุนแผนก็จะอ้วนนะ
<laughs>
<laughs>
เฮ้ยไม่ใช่ดิคุณแผนมันก็ต้องเท่ดิ
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
อ่ารับรองงานนี้เท่แน่นอน
รับรองขุนแผนและม้าสีหมอกของเขา
เออ
ดาบฟ้าฟื้นของเขา
มาแน่
วันทองมาแน่
เออ
ครับผม
มันมันมีดาบฟ้าฟื้นด้วยเหรอภาคของของในหนังเนี่ย
มีขุนแผนอาวุธประจำตัวก็มันมีสองอย่างไงก็มี
เออ เออเออ
มีม้าสีหมอกกับดาบฟ้าฟื้นแล้วก็วิชาอาคมต่าง
เออ แล้วเรื่องเรื่องนี้ต้องไปหัดขี่ม้าอะไรเพิ่มเติมบ้างไหม
ๆใช่ต้องไปเรียนขี่ม้าเพิ่มครับ
ยากไหม
คิวบูครับขี่ม้าขี่ได้อยู่แล้วแต่ไปทบทวนนิดหน่อยเราขี่เป็นตั้งแต่สิบปีที่แล้วอ่ะตะวันเดือดตะวันเดือด
อืม อืม อืม
ขี่ม้ายิงปืนครับเรื่องนั้นเรื่องนี้จะเป็นขี่ม้าฟันดาบ
เออเออ เออแต่ฟันดาบเราก็เป็นอยู่แล้วนี่ทุกอย่างมันครบอยู่แล้วครบเครื่อง
อืม เป็นอยู่แล้ว ครบอยู่แล้ว <laughs> ประสบการณ์มันเยอะ
เออ
ไม่ใช่มันเริ่มแก่แล้วเนี่ยมันทำอะไรเยอะ
มันไม่ได้เริ่มแก่เราเขาเรียกว่าวัยรุ่นตอนต้น
อ่าอ่าโอเคโอเคโอเค
เออ ได้อ่ะเมื่องั้นฝากนิดนึงวันที่เก้าปิดท้ายแล้วเราจะไปแล้ว
ใช่ครับผมยี่สิบเก้ามีนาคมนี้นะครับงานบอลช่องสามนะครับกลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งก็อยากให้ทุกคนไปให้กำลังใจกันไปส่งเสียงร้องกันไประเบิดพลังกันนะครับใน New Energy นะครับผมก็งานบอลช่องสามครบรอบห้าสิบห้าปีนะครับผมไปที่สนามสุพัชลาไสยนะครับก็ไปอย่างที่บอกก็ไประเบิดพลังไปเต้นไปสนุกกันนะครับผมแล้วเจอกันที่งานครับ
โอเคขอบคุณครับ เรียบร้อย